สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝัน วันนี้เราจะทำต้มแซ่บหมูสับ วัตถุดิบเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือเทศสีดา หมูบด พริกป่นกับพริกขั่ว ผักชีใบเลื่อย เห็ดฟาง แล้วก็ข้าวคั่ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ไป ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าเราก็ได้นะครับ ใส่ลงไป พอน้ำเดือดเราจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงเราก็ปรุงตามปกติทั่วไปใส่ แต่วันนี้เราจะเพิ่มเป็นพริกขี้หนูป่นลงไปด้วย พริกขี้หนูสับของเรา เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา มะนาว ผงชูรส ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วเราก็จะคน คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ ทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้ นี่ผงชูรส นี่ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อย หมูบดเราจะปั้นเป็นก้อนนะครับ ปั้นเป็นก้อนใส่ลงไป ให้น้ำเดือด รอจนหมูสุก แล้วเราจะใส่มะเขือเทศสีดา เพิ่มสีสัน ใส่พริกป่นกับพริกขี้หนูทอดสับของเรา ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วเราก็จะคน คน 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 สุดท้ายเราจะเพิ่มสีสันด้วยผักชีใบเลื่อย และเพิ่มความหอม เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ดูใกล้ๆ กันเลย น่าทานมาก ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้คลิปผมด้วยนะครับ เผื่อกดแชร์ออกไปแล้วพี่ๆ คนไหนที่อยากจะไปทำทาน ขอบคุณครับ